ดีนะ ไม่หยุดกินไม่ได้
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ หมากคิมชิมให้ อี พี สี่ครับผม
ใช่ค่ะ วันนี้ไม่ต้องสงสัยนะคะ เพราะว่าเราอยากกินหมู
อยากกินหมู
หมูกระทะ
กระทะ <laughs> อยาก
กระทะ
อยากกินหมู
กินหมูกระทะ
อยากกินหมู
กระทะ
ก็ได้กินแล้วนะคะร้าน
กระทะ
ครับ
นี้นะคะ ชื่อร้านโซจูหมูทะนะคะ
อ่า
เราเคยกินแล้วอร่อยมาก
ใช่ อร่อยมากคือหมูเนี่ยดีมากนะครับ
นุ่มมากๆ เขาเรียกว่าหมูโทโร่
ใช่ซูมซูมซูมหน่อยไหมซูมซูม
ซึ่งหมูคือแบบ ไม่เหมือนที่อื่นเลยจริง
เออ
ๆ นี่คือหมูเขาแบบ
เขาคัดมาอย่างดี
ไม่ได้มัน มากไปเนาะแล้วก็
เออ
เป็นเนื้อเนื้อ
ใช่ครับ
อร่อยมาก มาค่ะ
ก็ช่วงนี้อยู่บ้านก็นะสั่งไปทานกันได้นะครับ ง่ายๆเลย
ชอบนะคอนเซ็ปต์คือแบบเหมือนแบบไทยๆแต่ก็เป็นมีความเกาหลีอ่ะ
เออจริง
เออก็คือแบบบ้านๆเนี่ยแหละแต่ว่าใส่ฟิวชั่นเกาหลีเข้าไปด้วย
ครับ งาม
อืม
ไง
อืม
ถึงสวรรค์
สุดยอด
โอเคครับตามไปชิมครับสั่งกันเยอะๆครับ
อยากกินหมูกระทะ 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 อยากกินหมูกระทะกับเธอ
ตัดมาอีกวันหนึ่งนะคะ <laughs> วันนี้เรามีเมนูจะมานำเสนอนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ คือไก่ปิ้ง
ครับ
มาเป็นไม้ๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีข้าวเหนียว
อืม
หนึบๆอร่อย
ใช่แล้ว ช่ำๆเลย
ใช่ ร้านเนี้ยชอบตรงที่แบบ คือน้ำฉ่ำมาก
น้ำเยอะมากนะครับ
เนี่ย คือใครที่ชอบแบบ เหมือนสมัยตอนเด็กๆนะเอาเอาข้าวเหนียวอ่ะ
เอาข้าวเหนียวแล้วก็
มาจิ้มน้ำในหมูปิ้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบอร่อย
จิ้มในถุง อืมแล้วก็ข้าวเปล่า ให้ดูชื่อร้านอะไรนะ
ชื่อร้านทีมไก่ไทยแลนด์นะคะ
อืมไออ๋อไอจี
เข้าไปดูนี่คือไอ จี ทีมไก่ไทยแลนด์นะคะ
ครับ
ก็ จะมีไก่ปิ้ง นะคะเป็นเอกลักษณ์ของเขา
อืมเนื้อ เนื้อฉ่ำมาก
ใช่ไหม
ฉ่ำมาก
แล้วไม่ใช่ไก่แบบชิ้นเล็กๆนะจริงๆคือชิ้นใหญ่มากเลยอ่ะ
อืม
อืม
เต็มคำ
ซอสของเขาคือกลมกล่อมมาก
อืมต้องข้าวเหนียวจิ้มน้ำ
อืม อืม
เอาน้ำพริกมาแกะเลยไหม
ส่วนใครที่ชอบกินอะไรแบบ มีรสเผ็ดเข้ามาหน่อย
อืม
อย่างเช่นพี่หมากแล้วจะขาด
น้ำพริกไม่ได้นะครับผม
ขาดน้ำพริกไม่ได้
หากินตลอดนะครับอันนี้คือน้ำพริกกากหมูเจียว
ของพี่ปู พี่ปูปริศนาของเราเนี่ยเหรอ
ใช่ ถูกต้องครับ
อืมเขามีพริกด้วยนี่
ครับ ใช่พริกทอดของเขาก็อร่อยมากเหมือนกัน
พริกทอดอร่อยมาก
ใช่อ่าปลานี้นะครับเอ่อ selected by ปูนะครับก็เขียน่ตรงตัวไปเลยนะครับผม
ๆนี อืมกรอบมาก
อืมดีครับ
อืม
เข้ากันเป็นอย่างดี เราลืมบอกว่าร้านค้าไหนดูอยู่นะครับไม่ต้องไปฝากใน ไอ จี ที่อันเก่าแล้วนะฝากอันใหม่ล่าสุดได้ทุกอันนะครับเราก็จะไปกดอันไปกดดูอันใหม่ล่าสุดทุกอันนะครับ
ค่ะ
ใต้คลิปเลย
ใช่ค่ะ
เนาะเราคงทำกันต่อเนื่องนะครับ จนกว่าเราจะทำไม่ไหวนะครับจนกว่าตัวจะแตกนะครับผม มาต่อกันที่ร้านนี้ครับ
เป็นร้านซีฟู้ดค่ะซึ่งเราอ่ะยังไม่เคยรีวิวร้านซีฟู้ดเลยแต่ร้านเนี้ยมันเด็ดจริงๆอะค่ะเพราะว่ามีทั้งปูดองน้ำปลานะคะ
อืม ครับ
แล้วก็มีแบบแซลมอนนะคะ
มีกุ้งอย่างนี้นะครับแล้วก็กุ้งดองแบบเกาหลีก็มีอันนี้ก็ดองแบบเกาหลี
อืม ใช่ แบบเกาหลีค่ะคือร้านนี้เลยนะคะ
นะ อืม ครับ
บี เอฟ Babe Food นะคะ
จริงๆเขามีสองแบบก็คือแบบเอ่อซีฟู้ดแล้วก็แบบ
มีสองแบบ
ใส่ปลาร้านะครับ
อื ม ชอบปลาร้า
มา ช่ำๆ หรือเอาไหน
เราชอบ เอาวันไหนล่ะเขากินไหนได้เขากินนี่แหละ
อ่า เขากุ้งแล้วกันอ่าลองกุ้งดอง เกาหลี
ชอบปลาร้าชอบชอบน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เป็นปลาร้ามากเลยอะ
แล้วก็มีแบบกระเทียมอืม อืม
กุ้งแบบเกาหลีใช่ไหม
อืมเกาหลีปะ
อันนี้คือเกาหลีแต่จิ้มกับน้ำกับปลาร้า
จิ้มกับปลาร้า
อืม
เป็นไงเป็นไง
อืม ดีเวอร์
ดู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  ดูดูดู
อืม ดีไหมดีเหรอ อันนี้ก็ดีมากมันหวานฉ่ำมากเลยอ่ะแซลมอนอ่ะ
อืม เต็มคำอ่ะ รสชาติคือแบบปุ๊บอย่างเงี้ย
เหรอ
อืมฮู้ อร่อยมากเลยชิมแซลมอนหน่อย
น่ากินมากเลยอ่ะ แซลมอนหวานเจี๊ยบเลยอ่ะบีม
ขอลองแบบ
หวานแบบอร่อยเลย
กับน้ำจิ้มซีฟู้ด นี่
น้ำจิ้มซีฟู้ดก็เด็ดนะ
อืม
อืม เป็นละ
เป็น
เป็นจริง
เป็นจริงๆ <laughs> ไปสั่งอ่ะ
วันนี้คือ น้ำยูสุ
ยูสุ
ยูสุฮันนี่ค่ะ
ครับ
ชื่อว่ายูสุโนะ
ยูสุโนะ
ยูสุโนะ
โนะ
จริงๆเขามีหลายอย่างมากเขามีร้านกาแฟด้วย
อ๋อแต่วันนี้เราจะมาชิมอันนี้เอาต่างกันยังไง
อ่ะอีชิมาไหน ก็อันนี้เป็น original แล้วก็มีเอ่อ honey ยูสุ
อ๋ออ่ะงั้นแกะ เบียวฮันนี่เขาเอา
อ่ะ
original
อืม หอมยูสุมาก
อืม จริงอันนี้ก็ยูสุเหมือนกัน
คือยูสุเลยอ่ะบางบางที่ที่เราสั่งมาบางทีมันไม่ได้กลิ่นยูสุนะ
เออเป็นยูสุแบบกลิ่นอย่างอื่นอ่ะอืม
มันจะเป็นแบบ ส้มส้มมะนาวมะนาวแต่อันเนี้ยคือยูสุจริงๆ
อ่าชิมชิม
อ่ะชิมสิ อืม original ก็อร่อย
อืม โอ้โห ดี
ถ้าชอบตรงนี้เขามีเปลือกยูสุข้างในด้วยอ่ะ
ให้เคี้ยวเล่น
ดีมากเลยอ่ะ
ให้เคี้ยวเล่นครับผมก็ใครที่อยู่บ้านนะ ดูหนังดูอะไรไปสั่งอันนี้มาชิมรับรองว่าสดชื่นแน่นอนเด้อสายขนมปัง
โชกุปันนะคะ อันนี้เป็นโชกุปันแบบ
ครับ
raisin เขาเรียกว่าอะไรนะ
อ่า
ลูก
ลูกเกด
ลูกเกดนะคะ ซึ่งร้านชื่อว่าโดมิดู อันนี้เราก็สั่งมาเพราะว่าเรามาสายขนมปังเนาะ
ใช่
<laughs> นี่
สายขนมปัง
ร้านเขานะคะ
สายแป้งนะครับ นี่ก้อนขนาดนี้
โดมิดู
ขออนุญาตนะ จะจะฉีกแล้วนะ
ฉีกเลย
คือไส้เขา
เป็น raisin
อ๋อเป็นลูกเกด
อู้นุ่มมากเลยอ่ะ อุ้ย
อืมกินเปล่าๆได้เลยนะ
อุ้ย ฮะ
กินเปล่าได้เลย
อืม อืม อร่อย
อืม อร่อย หรือว่าถ้าใครแบบ
อุ้ยนุ่มมาก
แบบชอบ จะทาแยมหรือว่าจะเอาไปปิ้งก่อนก็ได้ เนาะแล้วก็เอามีดเฉือนๆเฉือนๆหั่น
อ่า
เฮ้ย อร่อย อืม
มาต่อกันที่ร้าน
ย่าคำ
คือเป็นเมี่ยง
เป็นเมี่ยงคำนะครับผม
อืมใช่อะค่ะ ซึ่งร้านนี้เจ๋งมาก เพราะว่าเขามีเป็นแบบเป็นคำๆมาให้เลย
เป็นสำเร็จมาแล้ว
ใช่ คือไม่ต้องมานั่งทำเอง
ใช่ หรือว่าถ้าใครอยากมีพิธีรีตรองหน่อยนะครับ
หรือ
ก็สั่งเป็นเซตแบบนี้ก็คือเขาจะแยกมาให้ทุกอย่างแล้ว ก็คือแกะแกะแล้วก็เอามาห่อเอง
ใช่แล้วค่ะ
แต่สำหรับสายรวดเร็วอย่างเราเนี่ย ชอบแบบนี้
ใช่ เรากินไปแล้วนะ เอาจริงๆ เรารู้สึกว่าแบบอร่อยมากๆ
ใช่ ใช่
ก็เลยอยากจะรีวิวให้ด้วยเพราะว่ามันเจ๋งมากๆเลยอ่ะ
ครับ อ่ะ
มันมันพอดีคำมากๆเลย ใช่
นี่
เราชอบมากๆเลยเพราะว่าอร่อยอ่ะ
ใช่
อืม
อืม
อร่อยมากอ่ะ
ใช่ เขาแยกพริกมาให้ด้วยเอาใครที่เนี่ย
อืม
เนี่ยไม่กินเผ็ดไม่ได้ก็แยกมาให้ ถ้าใครที่อยากกินเผ็ดก็เทใส่ปากตามเลย
แล้วเขาก็มี
อร่อยจริงๆ อืม
น้ำพริกด้วย น้ำพริกมะขาม
ลองเข้าไปดูกันนะ
อร่อยจริงๆนะคะ
อร่อยอร่อย ก็ยังคงเป็นเมี่ยงครับผม แต่ว่าเป็นอีกร้านหนึ่งนะครับ
อีกร้านหนึ่ง
คือช่วงนี้เนี่ย อยากกินเมี่ยง <laughs> ก็เลยสั่งมานะครับผม ร้านนี้ชื่อว่าเมี่ยงคำคุณนายครับ นี
มีไอจีไหมคะร้านนี้
่ ไอ จี ก็เมี่ยงคำคุณนายเลย
อืม
เมี่ยงคำ M I A N G K A M K U N N A I นะครับ
อืม อันนี้ก็จะเป็นแบบต้อง handmade นะคะ
อ่า นี่ทำเป็นทำเป็น
นี่ต้องทำอย่างอุ้ยอุ้ย ไม่น่าพูด ต้องใส่ทุกอย่างเข้าไป
ใส่ทุกอย่างครับใส่พริกด้วย
ไม่เอาไม่กินพริก เขาชอบกินมะพร้าวกับเมี่ยงมากๆเลยอ่ะ
อืม
คือรู้สึกแบบมันคือ the best
กินกับหมากได้ไหมหรือต้องกินกับเมี่ยง ตาม
ค่ะ
อ่าใส่เข้าไปทุกอย่าง น้ำจิ้ม
อืม อืม
เป็นไง
อืม
น้ำจิ้ม
อร่อย จะมีความแบบ
อืม
กลมกล่อมของทั้งกุ้งแห้งนะคะ น้ำจิ้มของเขาก็คือเด็ดนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้แบบหนืดมากๆอ่ะ มันเป็นแบบน้ำๆนิดหน่อย
วิอร่อย
คือ ไม่ได้แบบหวานนำอะเนาะ
อืม
อร่อยเลย
รู้แล้วเพราะว่า เราใส่สิ่งที่เราอยากกินเข้าไปได้ตามใจชอบไงเมี่ยงคำคุณนายอร่อยอร่อยอร่อย
หมายคิมชิมให้แล้ว ไม่หยุดกินไม่ได้อะ
อืมใครที่เอ่ออยากฝากร้านนะครับก็สามารถฝากได้เลยนะครับใต้เอ่อ ไอ จี ของเราอันนี้เลย
อืม
ก็อย่างที่เคยบอกไปก็คืออยากจะช่วยให้ได้มากที่สุดนะทุกๆร้านนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
อืมอยากให้ทุกคนผ่านช่วงวิกฤตนี้ไปด้วยกันไปพร้อมๆกันนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับก็พูดเหมือนเดิมแหละเนาะก็สู้ๆนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ครับเจอกัน อี พีหน้าเจอกันครับบาย
สู้ๆค่ะ